ในเวลานี้ประตูก็ถูกผลักเปิดออกพร้อมกับเสียงแอด โจหวานที่สงสัยว่าเป็นผู้ใดกลับมองเห็นหัวสุนัขตัวใหญ่ปรากฏขึ้นที่รอยแง้มของบานประตูและดวงตาของนางก็สบเข้ากับดวงตาอันแสนสดใสของสุนัขคู่หนึ่ง ทันใดนั้นเจ้าเสี่ยวฮวาก็เหวี่ยงหางใหญ่ด้านหลังราวกับกิ่งไม้ใหญ่ในคืนพายุโบกแล้วกระโจนเข้ามาไม่ต่างจากพายุสลาตัน มันเตะขาหน้าขึ้นอย่างทรงพลังเพื่อจะกระโดดขึ้นไปบนเตียงเข้าตะครุบตัวโจหวานอีกครั้ง โจหวานที่ยังไม่ลืมว่าใครเป็นตัวต้นเหตุให้นางหมดสติไปเมื่อคืนนี้รีบยกขาขึ้นโบกเตะมันออกไปโดยสัญชาตญาณ เสี่ยวฮวาถูกพัดพาไปอย่างเศร้าใจแต่ในตอนที่ร่างกายอันแข็งแกร่งใกล้จะกลิ้งลงไปกับพื้นมันก็กลับเหยียดขาหยัดยืนขึ้นมาได้อย่างทรงพลังอีกครั้งดวงตากลมโตสองข้างของมันจับจ้องไปที่โจหวานอย่างน้อยใจราวกับว่าโจหวานได้ทำให้มันเสียอกเสียใจหนักหนา ดวงตาของโจหวานกระตุกยามที่เห็นสายตาของมันสายตาคับข้องหมองใจเช่นนี้จะทำให้นางถูกโจมตีอีกครั้งหรือเปล่า ท่านพ่อทำไมเจ้าสุนัขตัวนี้ถึงมาอยู่ที่บ้านของเราล่ะ ในขณะที่พูดโจหวานก็หันไปหยิบรองเท้าของนางขึ้นมาเตรียมไว้ป้องกันตัวเพื่อมันจะกระโจนเข้าโจมตีนางอีกครั้ง แต่ใครจะรู้ว่าเจ้าสุนัขตัวนี้ไม่ต่างจากสุนัขนินจาในตอนที่นางโยนข้าวของไปกะให้มันล่าถอยมันกลับหลบหลีกซ้ายขวาได้อย่างว่องไวหลีกเลี่ยงรองเท้ากล่องผ้าปักและอื่นๆได้อย่างชำนาญเหลือแสน ดูก็รู้ว่ามันปฏิเสธที่จะล่าถอยออกจากห้องของนาง เมื่อเห็นว่าเจ้าหวานไม่ยอมให้มันเข้าใกล้เจ้าเสี่ยวฮวาก็หอนขึ้นอย่างชอกช้ำกรงเล็บยาวของมันตะปบลงไปบนพื้นอย่างทุกระทมจนฝุ่นฟุ้งปลิวไปทุกที่อยู่ชั่วขณะหนึ่งและรอยกรงเล็บของมันยังฝากเป็นรอยลึกไว้บนพื้นของห้องโจหวานอีกด้วย เสี่ยวเจียกลับต่างจากพี่สาวของเขาเขาดูมีความสุขมากค่อยๆลุกขึ้นจากข้างเตียงแล้วยื่นมือเล็กๆออกไปสัมผัสขนปุกปุยของสุนัขที่สง่างามตัวนี้แต่สุนัขตัวใหญ่กลับหรี่ตามองเขาด้วยความรังเกียจ เสี่ยวเจียอย่าเข้าไปเดี๋ยวจะโดนมันกัดเอาโจจิ้งรีบเอ่ยเตือนเขา แต่เสี่ยวเจียที่ตกหลุมรักสุนัขขนปุยตัวเบิ่มกลับอยากจะเลี้ยงมันไว้จึงหันไปพูดกับโจหวานโดยตรง พี่ใหญ่เมื่อคืนพี่ชายเซียวมาส่งท่านกลับบ้านพร้อมเสี่ยวฮวาแต่เจ้าเสี่ยวฮวากลับไม่ยอมตามพี่ชายเซียวกลับไปเขาจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะฝากเจ้าหมาป่าหิมะตัวนี้ให้พวกเราช่วยดูแลสักสองสามวัน ตกลงเจ้าสุนัขตัวใหญ่นี่เป็นหมาป่าหิมะเลยหรือ โจหวานจ้องไปที่สุนัขร่างยักษ์ที่กำลังนั่งยองๆอยู่ข้างเตียงอย่างไม่อยากเชื่อนางเคยเห็นหมาป่าครั้งล่าสุดตอนที่นางเข้าไปในภูเขาอยู่หัวแต่เจ้าสุนัขตัวนี้จะเป็นหมาป่าได้อย่างไรนอกจากตัวสูงใหญ่และแข็งแกร่งแล้วมันกลับดูง้องแงงขี้อ้อนไม่ดุร้ายเหมือนหมาป่าเลยสักนิดดูยังไงก็เหมือนจะติงต้องหน่อยๆคล้ายสุนัขพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้ที่นางเคยเลี้ยงในชาติก่อน โจจิ้งมองเจ้าหมาป่าหิมะก่อนอธิบายว่าพูดถึงเรื่องนั้นเจ้ากับพวกเด็กๆล้วนได้รับการช่วยเหลือจากคุณชายเซียวได้ทันเวลายังต้องขอบคุณเจ้าเสี่ยวฮวาตัวนี้หากมันไม่ตามกลิ่นของเจ้าจนไปถึงตรอกเป่ยซีของเมืองหลวงคุณชายเซียวคงไม่ตรวจค้นครัวเรือนเหล่านั้นอย่างละเอียดจนหาพวกเจ้าเจอหรอก เมื่อได้ยินสิ่งที่โจจิ้งพูดโจหวานก็จำได้ทันทีว่าเมื่อคืนตอนที่นางจุดไฟเพื่อหวังสร้างสถานการณ์ความวุ่นวายให้พวกหลิวถิงหลานรอดพ้นจากการถูกจับตัว ในตอนที่นางพยายามไปตามหาเด็กๆเพื่อเปิดประตูห้องขังกลับมีทหารกลุ่มหนึ่งเข้ามาล้อมรอบตัวนางด้านหลังของเหล่าทหารยังมีเสี่ยวจื้อรุ่ยผู้เป็นหัวหน้ายืนอยู่ด้วยจากนั้นพวกเขาก็เข้าไปช่วยเหลือเด็กๆโดยไม่คาดคิดการที่พวกนางได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีและสามารถจับตัวพวกค้ามนุษย์ได้สำเร็จยังต้องขอบคุณเจ้าหมายักษ์ตัวนี้ เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ความประทับใจของโจหวานที่มีต่อเจ้าเสี่ยวฮวาก็ดีขึ้นมากนางไม่ได้ถือสาเรื่องที่มันทำให้นางหมดสติอีกนางเพียงจับจับด้านหลังศีรษะที่ยังคงปวดอยู่เล็กน้อยเจ้าสุนัขยักษ์ตัวนี้ต้องแข็งแกร่งขนาดไหนกัน อย่างไรก็ตามนางรู้สึกขบขันเมื่อคิดได้ว่าหมาร่างยักษ์เช่นนี้กลับถูกเรียกว่าเจ้าดอกไม้น้อยนางคิดไม่ออกเลยว่าเสี่ยวจื้อรุ่ยคิดอะไรถึงได้ตั้งชื่อมันแบบนี้ เหตุเพราะในเวลานี้โจหวานยังไม่รู้ว่าเจ้าเสี่ยวฮวาเป็นสุนัขตัวโปรดของเหยียนจุนหยูไม่ต้องพูดถึงตอนที่เหยียนจุนหยูได้พบกับนางครั้งแรกตอนที่เขาพึมพำว่านางเหมือนกับดอกไม้น้อยอันที่จริงเขาก็หมายถึงเจ้าเสี่ยวฮวาตัวนี้นั่นล่ะ ราวกับสัมผัสได้ถึงทัศนคติที่เปลี่ยนแปลงไปของโจหวานเสี่ยวฮวาจึงส่ายศีรษะไปมาแล้วค่อยๆก้าวเข้าไปหาโจหวานมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อถึงที่หมายมันก็ลองเหยียดอุ้งเท้าหมาป่าขึ้นไปไว้บนขอบเตียงเพื่อทดสอบดูก่อนเมื่อเห็นว่าโจหวานไม่ได้มีท่าทีจะไล่มันออกไปมันก็ก้าวเข้าไปอีกขั้นตะปบอุ้งมือลงไปบนแขนของโจหวานเบาๆตอนหลังยังถึงกับเอาหัวอันใหญ่โตของมันวางลงไปบนแขนของโจหวานด้วย มันแอบสูดดมแล้วค่อยๆแลบลิ้นออกมาเลียข้อมือขวาของโจหวานอย่างระมัดระวัง โจหวานสะดุ้งเมื่อเห็นว่ามันเอาแต่เลียรอยสัญลักษณ์ห้วงมิติบนข้อมือขวาของนางนางเผลอกำมือขวาของตัวเองโดยไม่รู้ตัวแล้วพยายามขยับข้อมือขวาออกมาเจ้าเสี่ยวฮวารู้สึกไม่พอใจจึงกดอุ้งเท้าของมันลงบนแขนขวาของนางหนักขึ้น ราวกับจะไม่ยอมให้นางกระดุกกระดิกไปไหน พี่ใหญ่ดูเหมือนมันจะชอบพี่ใหญ่มากกับเสี่ยวเจียมันแทบไม่ยอมให้สัมผัสเลยด้วยซ้ำเสี่ยวเจียมองพี่สาวของเขาด้วยความรู้สึกอิจฉารู้สึกแปลกกับปฏิกิริยาของเจ้าเสี่ยวฮวา โจหวานกำหมัดแน่นและพูดด้วยรอยยิ้มแห้งไม่ใช่อย่างนั้นหรอกเจ้าสุนัขตัวนี้ถ้าจะเพี้ยนมากกว่า แม้โจหวานจะรู้ดีว่าคนอื่นไม่มีทางเห็นรอยสัญลักษณ์บนข้อมือของนางได้แต่นางก็ยังกลัวว่าจะถูกใครค้นพบเข้าอยู่ดี เสี่ยวเจียฟังแล้วคิดอย่างลึกซึ้งเจ้าเสี่ยวฮวาค่อนข้างแปลกจริงๆนั่นล่ะมันไม่เพียงแต่กินไก่ในบ้านของเราไปหมดแม้แต่ผักของบ้านเรามันก็ยังกินเข้าไปแบบดิบๆด้วยดูแล้วมันจะต้องมีความผิดปกติทางจิตอย่างแน่นอน โจหวานได้ยินดังนั้นเสียงหัวใจนางก็เต้นเหมือนรัวกลองนางจ้องมองไปที่เจ้าเสี่ยวฮวาพยายามงัดข้อมือของนางออกนางกำลังคาดเดาบางอย่างอยู่ภายในใจ ยามดึกสงัดหลังจากที่โจซินและคนอื่นๆหลับลึก โจหวานก็ลุกขึ้นนั่งและเหยียดเท้าออกไปเพื่อปลุกเจ้าเสี่ยวหวาที่นอนอยู่ข้างเตียงให้ตื่น เจ้าเสี่ยวฮาโงหัวขึ้นมาอย่างรวดเร็วก่อนจะเอาหัวโตๆของมันซุกไซไปมาที่เท้าของนาง โจหวานลองพามันเข้าไปในพื้นที่ห้วงมิติ แต่หลังจากนั้นไม่นาน หลังจากมองเจ้าเสี่ยวฮวากำลังวิ่งไล่ไก่อย่างสนุกสนานไปทุกที่ โจหวานก็ลูบหน้าผากของนางด้วยความรู้สึกเสียใจ ไม่น่าพาเจ้านี่เข้ามาเลย มันไม่เชื่อฟังอะไรนางเลยแม้นางจะตะโกนใส่มันก็ตาม โจหวานไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากหันมาจัดการงานของตัวเองก่อน เพราะนางไม่ได้เข้ามาหลายวัน พืชผลต่างๆในพื้นที่มิติจึงเติบโตขึ้นอย่างมาก กว่านางจะจัดการงานทุกอย่างเสร็จ นางก็เมื่อยจนปวดหลัง ในชีวิตก่อนไม่เพียงนางจะมีเครื่องจักรขั้นสูงทุกประเภท แต่นางยังได้รับความช่วยเหลือจากครอบครัวของนางอีกด้วย มาตอนนี้กลับต้องทำงานทุกอย่างด้วยตัวคนเดียว และในตอนนี้พื้นที่มิติที่เต็มไปด้วยข้าว ข้าวโพดและพืชชนิดอื่นๆ ยังดีที่พื้นที่ห้วงมิติจะคงสภาพของพวกมันไว้ในตอนที่โตเต็มที่ ทำให้นางไม่ต้องกังวลว่าจะเก็บเกี่ยวไม่ทัน หลังจากพักผ่อนได้สักพัก เจ้าหวานก็มองไปที่ฟองไข่ไก่ที่แม่ไก่พร้อมจะนำไปแอบทั่วทุกที่ นางกระทืบเท้าเล็กน้อย ก่อนจะถือตะกร้าไปเก็บพวกมันขึ้นมา เพราะไข่ในห้วงมิติมีปริมาณมากและยังมีรสชาติดีกว่าไข่ไก่ทั่วไปอย่างเห็นได้ชัด นางจึงยังไม่อยากเสี่ยงนำออกมาขาย ได้แต่คิดว่าเมื่อไหร่ที่นางนำไก่กว่า แปดร้อย ตัวในห้วงมิติออกมาทำฟาร์มไก่บนภูเขา เมื่อนั้นนางค่อยนำไข่ไก่พวกนี้ออกมาแปรรูปจะดีกว่า หลังเสี่ยวฮวาวิ่งไล่ตามไก่อยู่พักหนึ่ง อาจเป็นเพราะมันรู้สึกเบื่อ เมื่อเห็นโจหวานกำลังเล่นเก็บไข่ไก่ มันจึงไม่รอช้ารีบวิ่งกระดิกหางเข้ามาช่วยคาบไข่ไก่ใส่ลงในตะกร้าอย่างแข็งขัน มันโบกสะบัดหางหลังของมันไปมายามละเล่นเกมเก็บไข่ไก่ด้วยกันกับโจหวาน โจหวานมองดูเจ้าเสี่ยวฮวาที่กำลังเบิกบานสุดขีดกับภารกิจเก็บไข่ไก่ นางพลันรู้สึกว่าแม้เจ้าหมาป่าตัวนี้จะดูเพี้ยนเพี้ยนไปสักหน่อย แต่ในความเป็นจริงการที่มันสัมผัสได้ถึงการคงอยู่ของน้ำพุจิตวิญญาณ นั่นก็พิสูจน์ได้แล้วว่ามันไม่ธรรมดา ในชีวิตก่อนโจหวานเคยเลี้ยงสัตว์มามาก แต่ก็ไม่เคยมีสัตว์ตัวไหนที่มีสัมผัสพิเศษแบบนี้ หลังเจ้าเสี่ยวฮวาช่วยงานนางอย่างแข็งขัน นางจึงใช้อ่างไม้ตักน้ำพุจิตวิญญาณมาให้มันอ่างหนึ่ง ใครจะรู้ว่ามันจะก้มลงดื่มน้ำอย่างละโมบในอึดใจเดียว โจหวานรู้สึกดีใจในความรอบคอบของตัวเอง ก่อนหน้านี้นางกลัวว่ามันจะไม่สามารถแบกรับพลังทางจิตวิญญาณที่มากเกินไปถึงได้ตักมาให้มันเท่านี้ ไม่อย่างนั้นต่อให้ตักมาเป็นถังก็คาดว่ามันจะกินทีเดียวจนหมด ข้อเท็จจริงได้พิสูจน์แล้วว่าเจ้าสุนัขตัวนี้ซื่อบื้อจริงๆ ไม่ถึงสองชั่วยามหลังจากดื่มน้ำพุจิตวิญญาณ มันก็เริ่มครางหงิงหงิงกลิ้งตัวไปบนพื้น ก่อนจะถ่ายอุจจาระกองโตที่ส่งกลิ่นไม่น่าอภิรมย์ออกมา อย่างไรก็ตามหลังจากที่มันขับถ่ายเสร็จ มันก็กระโดดโลดเต้นต่อได้ ทั้งยังดูเหมือนว่าขนฟูๆของมันจะนุ่มสลวยขึ้นไม่น้อย และเมื่อโจหวานสังเกตให้ดี นางยังพบว่าโคนขนของมันได้กลายเป็นสีเงินแล้ว ตอนแรกโจหวานยังคิดว่าน้ำพุจิตวิญญาณน่าจะสามารถช่วยเพิ่ม ไอ คิว ให้กับเจ้าสุนัขตัวนี้ได้แต่เมื่อพิจารณาท่าทางซื่อบื้อของมันแล้วไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยนอกจากขนของมันจริงๆหลังจากทำทุกอย่างเสร็จนางถึงหันไปมองแถบแสงออร่าสีแดงที่แท่นศิลาเมื่อนางเห็นว่ามีแถบแสงออร่าเพิ่มขึ้นมาอีกยี่สิบเก้าแถบนางก็เข้าใจได้ทันทีว่านี่คงเป็นกุศลจากการช่วยชีวิตพวกของหลิวถิงหลานไว้ หลังจากอัปเกรดพื้นที่ครั้งที่สองนางยังไม่ได้ตั้งใจจริงจังเพื่อทำความดีสะสมบุญเลยและในการอัปเกรดพื้นที่ครั้งที่สามก็ไม่ใช่เรื่องง่ายยังคงต้องอาศัยแถบแสงออร่าอีกอย่างน้อย หนึ่งพัน แถบซึ่งตอนนี้ดูเหมือนนางจะสะสมได้เพียงครึ่งหนึ่งเท่านั้นเพราะฉะนั้นคงไม่ต้องคาดหวังเลยว่าการอัปเกรดพื้นที่จะเกิดขึ้นได้ในเวลาปีสองปีนี้ กิจการผักได้รับการจัดการอย่างดีจากหลินต้าและทุกคนหลังจากโจหวานตรวจสอบได้สักพักนางก็ปล่อยหน้าที่เหล่านี้ให้กับพวกเขาไปเลยส่วนตัวนางก็ใช้ชีวิตสบายๆอยู่กับบ้านไม่คิดค้นหาอาหารตำรับใหม่ก็ทำเสื้อผ้าฤดูใบไม้ผลิสำหรับครอบครัว อย่างไรก็ตามมันจะดีกว่านี้อีกหากนางสามารถกำจัดเจ้าเสี่ยวฮวาจอมซื่อบื้อนี้ออกไปได้ น่าเสียดายที่เซียวจื้อรุ่ยส่งคนมาหลายต่อหลายครั้งแต่ไม่มีใครสามารถนำมันกลับไปได้เมื่อทหารพยายามลากตัวมันออกไปมันก็ขัดขืนสุดกำลังทั้งยังกัดข้อมือของพวกเขาหากพวกเขาดึงมือออกไม่ทันยังไม่รู้ว่าจะเกิดแผลฉกรรจ์ระดับไหน หลังจากเหตุการณ์นี้โจหวานก็ตระหนักได้ทันทีว่าเจ้าหมาป่าตัวนี้ไม่ใช่แค่ซื่อบื้อแต่ยังเป็นหมาป่าที่อันตรายมากอีกด้วย โชคดีที่มันไม่เคยแสดงท่าทีดุดันต่อโจหวานเลยสักนิดเกือบทั้งวันมันจะแค่นอนอย่างเกียจคร้านภายใต้ชายคาเพื่ออาบแดดส่วนตอนกลางคืนมันจะตามติดโจหวานเพื่อเข้าไปในห้วงมิติและเล่นอย่างสนุกสนานมันอาศัยอยู่ในบ้านของครอบครัวโจทำตัวกลมกลืนกับสมาชิกครอบครัวราวกับบ้านหลังนี้เป็นบ้านของมันไปแล้ว เซียวจื้อรุ่ยรู้สึกปวดหัวมากกับเรื่องนี้เขายืมเจ้าเสี่ยวฮวามาจากญาติผู้น้องเพื่อตามหาคนแต่ตอนนี้กลับไม่มีปัญญาพามันไปคืนเจ้าของ ไม่เพียงเพราะเจ้าเสี่ยวฮวาจะได้อาหารและที่พักที่ถูกใจแต่มันยังได้ดื่มน้ำพุจิตวิญญาณอันเย้ายวนของโจหวานดังนั้นอย่าหวังเลยว่ามันจะยอมจากไปไหนดังนั้นในตอนที่เซียวจื้อรุ่ยตัดสินใจมาด้วยตัวเองเพื่อรับมันกลับไป มันทำเพียงมุดเข้าไปอยู่ใต้เตียงและไม่ว่าเซียวจื้อรุ่ยจะหาทางบีบบังคับหรือชักจูงมันอย่างไร มันก็ไม่ยอมออกมา โจหวานทั้งฉิวทั้งขันชายผู้นี้แม้จะดูเย็นชาและแข็งแกร่งแต่กลับไม่คิดจะทำอะไรรุนแรงกับเจ้าเสี่ยวฮวา ใต้เท้าเสี่ยวทำไมท่านไม่ขอให้เจ้าของมันมารับด้วยตัวเองล่ะหากเจอเจ้าของมันคงไม่ปฏิเสธที่จะตามเจ้าของกลับบ้านแน่ เมื่อเซียวจื้อรุ่ยได้ยินสิ่งนี้เขาก็นึกถึงญาติผู้น้องผู้สำรวยของเขามุมปากของเขากระตุกก่อนจะเอ่ยอย่างคลุมเครือเขาไม่ว่าง ไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยส่งคนไปแจ้งกับเหยียนจุนหยูมาก่อนแต่เหยียนจุนหยูกลับส่งคนกลับมาตอบว่ามันไม่อยากกลับมาอย่างนั้นหรอก็ดีแล้วมันจะได้ไม่ต้องมาแย่งเตียงนอนกับข้าทุกวัน แม้โจหวานจะอยากให้มันกลับบ้านไปแต่ก็ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ในเวลานี้ทั้งก่อนหน้านี้มันยังสร้างคุณูปการยิ่งใหญ่ช่วยเหลือพวกนางและเด็กๆไว้ดังนั้นนางจึงจำต้องพูดว่าถ้าอย่างนั้นก็ช่างเถอะให้มันอยู่ที่นี่ไปสักระยะข้าจะดูแลมันให้อย่างดี เมื่อมองไปยังเงาร่างใหญ่ที่ซ่อนตัวอยู่ใต้เตียงเสี่ยวจื้อรุ่ยก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากยอมแพ้จากนั้นจึงเอ่ยด้วยท่าทีเกรงใจกับโจหวานอีกหลายประโยค ในตอนเที่ยงหลังจากครอบครัวของโจหวานช่วยกันเชิญชวนอยู่หลายครั้งเสี่ยวจื้อรุ่ยจึงอยู่ต่อเพื่อรับประทานอาหารกลางวันด้วยกันก่อนอันที่จริงเขาชอบบรรยากาศความอบอุ่นในครอบครัวโจมากสถานที่ที่ไม่มีแผนการหรือการคิดคำนวณผลประโยชน์ซ่อนอยู่แต่อย่างไรเขาก็ไม่อาจดื่มด่ำกับชีวิตเรียบง่ายแบบนี้ได้นาน หลังอาหารกลางวันโจจิ้งหยิบชาที่ดีที่สุดออกมาชงให้เสี่ยวจื้อรุ่ย เสี่ยวจื้อรุ่ยค่อยๆจิบชาก่อนอธิบายชะตากรรมของพวกค้ามนุษย์ที่ถูกจับได้ทั้งยี่สิบราย พวกค้ามนุษย์เหล่านี้ลักพาตัวคนมาหลายสิบปีแล้ว พวกเขาจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าจำนวนเด็กและเด็กสาวที่ถูกพวกเขาลักพาตัวไปมีมากเท่าไหร่ และเพราะกฎหมายต้าฉูเข้มงวดมากกับการลงโทษผู้ค้ามนุษย์พวกเขาสิบเก้าในยี่สิบถูกตัดสินประหารชีวิตด้วยการตัดศีรษะทั้งหมดมีเพียงชายร่างผอมที่รอดพ้นจากโทษการตัดศีรษะเนื่องจากยอมสารภาพหมดเปลือกทั้งยังเปิดเผยรายละเอียดของผู้ที่อยู่เบื้องหลังได้อย่างชัดเจนเขาจึงได้รับการลดโทษโดยถูกตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิต อย่างไรก็ตามชีวิตที่ต้องถูกจองจำอยู่ในห้องขังชั่วชีวิตนี้อาจเลวร้ายยิ่งกว่าความตายเสียอีก ผลลัพธ์นี้เป็นไปตามที่โจหวานคาดการไว้ขนาดโจไฉโกงเงินหนึ่งหมื่นตำลึงยังถูกตัดสินโทษให้เนรเทศไปไกลถึง สามพันลี้แล้วนับประสาอะไรกับพวกค้ามนุษย์เหล่านี้ที่ได้ก่อกรรมทำชั่วมากมายทำลายชีวิตของเด็กและเด็กสาวหลายร้อยครอบครัวความเสียใจจากการต้องพลัดพรากจากบุคคลอันเป็นที่รักมันไม่ต่างจากฝันร้ายอันแสนยาวไกลเลยรู้หรือไม่ เมื่อนึกถึงโจไฉโจหวานยังคงจดจำได้ว่าเขาน่าจะกำลังเดินทางไปโม่เป่ยแล้วในช่วงเวลานี้นางมองไปที่เสี่ยวจื้อรุ่ยแต่เมื่อเห็นว่ามันเป็นเรื่องอื้อฉาวภายในครอบครัว ดังนั้นนางจึงระงับความคิดที่จะเปิดประเด็นนี้ขึ้นมารอจนให้เขากลับไปก่อนแล้วค่อยถามคนอื่นๆจะดีกว่า ใต้เท้าเซียวแล้วผู้ที่อยู่เบื้องหลังพวกค้ามนุษย์เหล่านั้นจะถูกจับกุมด้วยหรือเปล่า ได้ยินคำถามนี้เสี่ยวจื้อรุ่ยก็คาดเดาได้ว่าโจหวานกำลังกังวลถึงเรื่องอะไรนางคงไม่อยากให้มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกในอนาคตจึงต้องการให้ทางการถอนรากถอนโคนคนเหล่านี้ซะดังนั้นเขาจึงตอบเพียงว่าแน่นอนคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ย่อมต้องถูกตัดสินโทษเช่นกัน ที่แท้ก็ถูกจับได้แล้วอย่างนั้นหรือเยี่ยมไปเลย โจหวานรู้สึกมีความสุขอย่างบอกไม่ถูกยามได้ยินว่าคนร้ายถูกจับได้ทั้งขบวนการนางรู้สึกทึ่งกับการบริหารงานของแคว้นต้าชูมากจริงๆเมื่อได้เห็นรอยยิ้มอันสดใสของโจหวานเสี่ยวจื้อรุ่ยก็ได้รับผลกระทบอย่างเลี่ยงไม่ได้มุมปากของเขายกโค้งขึ้นโดยไม่รู้ตัวเดิมทีเขาก็หล่อเหลามากอยู่แล้วเมื่อเขาเกิดยิ้มขึ้นมาแม้จะเป็นเพียงแค่เล็กน้อยแต่ก็เล่นเอาโจหวานตกอยู่ในภวังค์ไปชั่วขณะ แม้แต่โจจิ้งยังทนดูลูกสาวไม่ไหว เขาแซงกระแอมขึ้นเล็กน้อยจนโจหวานกลับมาได้สติอีกครั้งยังดีที่นางเป็นคนหน้าหนาพอจึงแซงทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ได้ทันท่วงทีแต่แก้มที่แดงระเรื่อของนางก็ยังเผยให้เห็นถึงความกระอักกระอ่วนใจของนางอยู่บ้าง เซียวจื้อรุ่ยหยิบถ้วยชาขึ้นมาเพื่อซ่อนรอยยิ้มในดวงตาของเขาในอดีตหากมีสตรีคนไหนมามองเขาด้วยท่าทางเคลิบเคลิ้มแบบนี้เขาคงจะรู้สึกรังเกียจแต่เมื่อเปลี่ยนมาเป็นนางเขากลับสัมผัสได้ถึงความสุขที่ผุดขึ้นมาลางๆภายในใจความพึงพอใจนี้คืออะไรกันแน่เสี่ยวจื้อรุ่ยยังคงตกอยู่ในภวังค์ครุ่นคิดหรือเป็นเพราะเจ้าหวานเคยช่วยชีวิตเขาไว้ครั้งหนึ่งเขาจึงไม่ได้รู้สึกรำคาญนางเหมือนคนอื่นๆหลังโจจิ้งรู้สึกดีอยู่ครู่หนึ่งเขาก็ตัดสินใจกระซิบถามว่าแล้วคนที่อยู่เบื้องหลังของพวกค้ามนุษย์เหล่านี้ยิ่งใหญ่มากไหมตระกูลเบื้องหลังเขาจะช่วยเขาออกมาได้หรือเปล่า ตระกูลของเขาอย่างนั้นหรือเสี่ยวจื้อรุ่ยหัวเราะเยาะอย่างเย็นชาตระกูลของเขาได้แต่หวังว่าจะไม่เคยให้กำเนิดคนแบบนี้ออกมาแล้วพวกเขาจะยอมเสี่ยงยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือได้อย่างไร เขาเป็นเพียงน้องชายของนางสนมผู้หนึ่งในตำหนักองค์ชายรองที่ผ่านมาเขาใช้ตำแหน่งนางสนมของพี่สาวมาอวดอ้างหากินไม่ต่างจากอันธพาลผู้มากบารมีหากเขาไม่ได้รับการสนับสนุนจากพี่สาวที่ได้รับความโปรดปรานผู้นี้เขาคงจะตายไปแล้วนับครั้งไม่ถ้วน เมื่อองค์จักรพรรดิทรงทราบถึงสิ่งที่เขาทำยังมีหรือที่องค์ชายรองจะกล้าโปรดปรานนางสนมผู้นี้อีกตอนนี้คนทั้งครอบครัวต่างเกลียดชังเขาแล้วจะมีใครเต็มใจยื่นมือช่วยเหลือเขาอีก เมื่อนึกขึ้นได้ว่าแม้แต่องค์ชายรองยังโดนหางเล่ถูกลดเบี้ยหวัดถึงหนึ่งปีเต็มทั้งยังถูกปลดจากตำแหน่งทางราชสำนักเป็นเวลาครึ่งปีเพื่อพิจารณาความผิดตอนนี้ฐานอำนาจในราชสำนักของเขาจึงถูกสั่นคลอนอย่างเห็นได้ชัดเสี่ยวจื้อรุ่ยก็รู้สึกมีความสุขขึ้นมา ยามเขามองไปที่โจหวานการแสดงออกของเขายังอ่อนโยนลงโดยไม่รู้ตัวหากไม่ใช่เพราะการวางแผนอย่างเฉลียวฉลาดของแม่นางผู้นี้มีหรือพวกค้ามนุษย์จะถูกจับกุมตัวได้เร็วขนาดนี้และนั่นยิ่งทำให้พวกเขาไม่อาจติดตามเบาะแสเพื่อเอาผิดฐานอำนาจขององค์ชายรองผู้นี้ได้ อย่างไรก็ดีเป็นการยากที่จะขอบคุณนางอย่างเปิดเผยสำหรับเรื่องนี้ทางที่ดีที่สุดคืออย่าให้ใครรู้ถึงความเชื่อมโยงระหว่างพวกเขามิฉะนั้นเรื่องนี้อาจไม่เป็นผลดีต่อนางและครอบครัวก็ได้ เมื่อนึกถึงเรื่องยุ่งๆเหล่านั้นเสี่ยวจื้อรุ่ยก็ขมวดคิ้วรู้สึกไม่พอใจในใจอย่างบอกไม่ถูก ทันทีที่เสี่ยวจื้อรุ่ยจากไปโจจิ้งก็ตามออกไปส่งเขาด้วยโจหวานจึงหันมาถามน้องสาวถึงเรื่องราวของโจไฉกับโจลู่ คนเลวโจไฉผู้นั้นถูกนำตัวไปตั้งแต่วันที่สิบหกแล้วส่วนโจลู่หลังจากถูกแห่ประจานได้สิบวันตอนนี้เขาก็ได้รับการปล่อยตัวกลับบ้านแล้ว เสี่ยวเจียที่เท้าคังอยู่บนโต๊ะมุ่งความสนใจไปที่การเล่นดาบไม้กับม้าไม้ที่เสี่ยวจื้อรุ่ยนำมาฝากตอบโดยไม่เงยหน้าขึ้น ฮึในวันที่โจไฉถูกเนรเทศย่ารองผู้นั้นยังกลับมาที่บ้านเราอีกครั้งนางนั่งอยู่ที่หน้าประตูรั้วพลางก่นด่าสาปแช่งพวกเราจนเหล่าเพื่อนบ้านตามมาดูด้วยความสนุกสนาน ตอนนั้นท่านพ่อยังไปรอฟังข่าวอยู่ที่ว่าการตลอด พวกเราไม่รู้จะทำยังไงโชคดีที่ท่านปู่หลี่อยู่บ้านไม่เช่นนั้นครอบครัวของเราคงต้องถูกเพื่อนบ้านดูถูกอีกครั้ง โจซินเล่าด้วยน้ำเสียงกรุ่นโกรธตราบใดที่นางนึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นนางก็อยากจะเข้าไปทุบตีหญิงชราที่ชอบสร้างเรื่องผู้นั้นให้หายแค้น โจหวานลูบศีรษะของโจซินเป็นการปลอบโยนพลางเอ่ยกับหลี่เหยาว่าต้องขอบคุณท่านปู่หลี่มากจริงๆไม่เช่นนั้นเพื่อนบ้านที่ไม่รู้ความจริงยังไม่รู้จะแอบนินทาพวกเราลับหลังอย่างไรบ้าง หลี่เหยายิ้มอย่างเขินอายท่านปู่ไม่ได้ช่วยอะไรมากหรอกเจ้าค่ะเขาแค่พูดความจริงสองสามประโยคเท่านั้น หากจะต้องพูดขอบคุณกันจริงๆย่อมต้องเป็นพวกเราปู่หลานต่างหากหากพวกเราไม่ได้รับการช่วยเหลือถึงสองครั้งสองครามีหรือพวกเราจะยังมีชีวิตอยู่ถึงตอนนี้ พวกเราไม่ต่างจากครอบครัวเดียวกันจะขอบคุณกันไปทำไมเล่า โจซินกลอกตาไม่เข้าใจว่าพี่ใหญ่กับหลี่เหยาจะพูดจาเกรงใจกันทำไมนักหนา โจหวันหัวเราะยกมือขึ้นโบกน้องสาวไปหนึ่งทีจากนั้นนางกับหลี่เหยาก็หัวเราะขึ้นพร้อมกัน บางครั้งการพูดคำว่าขอบคุณก็ทำให้ดูเหินห่างกันจริงๆนั่นล่ะ วันเวลาผ่านไปอย่างราบรื่นพริบตาเดียวก็ถึงปลายเดือนสอง ในวันนี้หลังจากที่หลินต้าและคนอื่นๆขายผักเสร็จและมาที่บ้านสกุลโจเพื่อส่งเงินค่าขายผักโจหวานก็ขอให้พวกเขารออีกสักพัก เมื่อเห็นว่าพวกเขาดูกังวลเล็กน้อยโจหวานจึงพูดด้วยรอยยิ้มที่ขอให้ทุกคนอยู่ต่อไม่ได้มีความหมายอื่นข้าแค่มีอะไรบางอย่างจะมอบให้กับทุกคน หลังพูดเสร็จนางก็เปิดกล่องไม้บนโต๊ะและข้างในก็เต็มไปด้วยเหรียญทองแดงที่ถูกร้อยไว้เป็นพวงๆสองเดือนที่ผ่านมาทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากและเพื่อเป็นการขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของทุกคนเหรียญทองแดงเหล่านี้จึงถือเป็นรางวัลพิเศษสำหรับทุกคน ไม่รอให้พวกเขาปฏิเสธโจหวานก็แจกจ่ายพวงเหรียญทองแดงให้พวกเขาตามจำนวนเงินที่คำนวณไว้ก่อนหน้านี้เมื่อเห็นว่าพวกเขาไม่กล้าที่จะรับมันโจหวานจึงพูดจายืนกรานอีกหลายครั้งจนพวกเขาต้องยอมรับมันไว้ หลังจากแจกรางวัลจนครบแล้วโจหวานก็เอ่ยต่อตอนนี้อากาศเริ่มอบอุ่นขึ้นแล้วกิจการขายผักอาจไม่สามารถทำกำไรได้มากเหมือนก่อนหน้านี้และในวันที่หกเดือนหน้าครอบครัวของเรายังจะเริ่มสร้างบ้านจึงคิดว่าจะหยุดการเปิดแผงผักเอาไว้ก่อน เมื่อทุกคนได้ยินสิ่งนี้พวกเขาก็รู้สึกประหลาดใจและสับสนยิ่งขึ้นไปอีกในความเห็นของพวกเขากิจการขายผักของครอบครัวโจทำกำไรได้อย่างแท้จริงไม่ต้องพูดถึงว่ามีลูกค้าจำนวนมากชอบผักของครอบครัวโจดังนั้นแม้ว่ากิจการจะขายได้น้อยลงในภายหลังแต่ก็ยังสามารถทำเงินได้ค่อนข้างมากอยู่ดี ยิ่งกว่านั้นหากกิจการการขายผักของสกุลโจไม่ได้ดำเนินต่อไปแล้วพวกเขายังจะหางานที่ให้เงินดีแบบนี้ได้ที่ไหนอีก ไม่ว่าคนเหล่านี้จะคิดอย่างไรโจหวานก็ตัดสินใจยุติกิจการขายผักในช่วงกลางเดือนสามและมุ่งเน้นไปที่บ้านหลังใหม่ในเวลาเดียวกันเนินเขาแห้งแล้งทั้งสามที่นางก็ได้ติดต่อขอซื้อจากผู้ใหญ่บ้านหยางจนแล้วเสร็จและนางก็ตัดสินใจที่จะปลูกไม้ผลให้เสร็จก่อนที่ช่วงฤดูร้อนจะมาถึง ตอนนี้ทุกคนยังไม่รู้เกี่ยวกับการซื้อเนินเขาแห้งแล้งเพื่อปลูกไม้ผลของครอบครัวโจเมื่อเห็นว่าโจหวานตัดสินใจว่าจะไม่ทำกิจการขายผักต่อพวกเขาก็ก้าวเข้าไปเพื่อพูดคุยกับโจหวานนายน้อยครอบครัวของพวกเรามีพื้นที่แห้งแล้งที่เพิ่งบุกเบิกอยู่หลายหมู่ตอนนี้พ่อสามีกับบรรดาสหายของเขาต่างวางแผนที่จะปลูกผักในโรงเรือนเหมือนอย่างของนายน้อยนายน้อยคิดว่ามันจะได้ผลหรือไม่ คนที่เข้ามาถามคือเถียนซื่อที่ช่วยครอบครัวโจขายผักที่ตลาดตะวันออกนางมีบุคลิกร่าเริงและทำงานเรียบร้อย โจหวานมีความประทับใจในตัวนางดังนั้นนางจึงแนะนำอย่างจริงใจว่า ในช่วงฤดูร้อนที่ใครๆต่างก็นำผักมาขายเต็มตลาดการที่เราปลูกผักในเรือนใสกลับทำให้ต้นทุนสูงกว่าผู้อื่น เมื่อต้องไปแข่งขันกับผู้ขายรายอื่นอาจทำให้ขาดทุนด้วยซ้ำดังนั้นหากจะให้แนะนำจริงๆการนำพื้นที่เหล่านั้นมาปรับสภาพดินด้วยการปลูกถั่วเหลืองและถั่วเขียวน่าจะปลอดภัยกว่าการปลูกผักในเรือนใสมาก หลังเถียนซื่อคิดตามก็รู้สึกว่ามันสมเหตุสมผลเพียงแต่ครอบครัวของนางกลับเอาแต่มองว่าสกุลโจหาเงินได้มากจากการปลูกผักในเรือนใสจึงคิดแต่จะเอาตามอย่าง อย่างไรก็ตามคำเตือนของนายน้อยดูมีเหตุผลกว่ามากดังนั้นเมื่อนางกลับบ้านนางจะต้องไปเกลี้ยกล่อมพ่อสามีและคนอื่นๆให้ได้เพื่อไม่ให้ใครต้องขาดทุนหลังจากลงทุนลงแรงไปมากขนาดนั้น พี่สาวเถียนในหมู่บ้านของเรายังมีครอบครัวไหนคิดจะปลูกผักอีกบ้าง โจหวานเริ่มตระหนักถึงปัญหาในข้อนี้อย่างจริงจังหากมีครอบครัวไหนคิดจะเลียนแบบการปลูกผักของครอบครัวนางขึ้นมาในเวลานี้ไม่แน่ว่าภายหลังจากที่ขาดทุนย่อยยับพวกเขาอาจจะพานมาหาเรื่องครอบครัวนางก็เป็นได้ เถียนซื่อตอบอย่างจริงจังว่ามีเยอะมากเนื่องจากพวกเขาเห็นว่าการปลูกผักนั้นง่ายกว่าการปลูกข้าวยังเห็นว่าครอบครัวโจสามารถรวยได้จากการขายผักในระยะสั้นพวกเขาจึงต่างอยากลองทำดู โจหวานขมวดคิ้วและตระหนักได้ว่านางสมควรเตือนเรื่องนี้ให้ทุกคนเข้าใจอย่างชัดเจนเพื่อที่ว่าจะไม่มีใครมาหาเรื่องครอบครัวของนางในภายหลัง พี่สาวเถียนข้าไม่เคยคิดจะหลอกลวงเพื่อนบ้านแต่การปลูกผักในเรือนใสนั้นยากและต้นทุนสูงมากทั้งยังเหมาะเฉพาะการปลูกผักในฤดูหนาวเท่านั้นไม่ใช่ในช่วงที่อากาศอบอุ่นเช่นนี้ เถียนซื่อสัมผัสได้ถึงความจริงใจในคำตักเตือนของโจหวานจึงเอ่ยตอบด้วยน้ำเสียงซาบซึ้งนายน้อยช่างมีจิตใจดีเหลือเกินข้าจะต้องรีบเอาความจริงข้อนี้ไปเตือนทุกคนอย่างแน่นอน โจหวานยังเอ่ยต่ออีกว่าอันที่จริงหากพวกเขาไม่เชื่อท่านลองบอกให้พวกเขาทดลองปลูกจากน้อยๆก่อนก็ได้หากมันไม่เป็นไปอย่างที่หวังจะได้ไม่ขาดทุนมาก ขอบคุณนายน้อยมาก หลายคนที่ได้ฟังคำตักเตือนของโจหวานหลังวิเคราะห์แล้วก็เชื่อตามโจหวานรู้สึกโล่งใจเพราะต่อให้พวกเขาจะกล้าลงทุนปลูกผักในเรือนใสจริงๆนางก็ไม่กล้าแอบนำน้ำพุจิตวิญญาณออกมาช่วยให้ตัวเองเสี่ยงหรอกนะ อย่างไรก็ตามไม่ใช่ว่าทุกคนในหมู่บ้านหลิวหยางจะเชื่อคำตักเตือนของโจหวานทั้งหมดยังมีบางครอบครัวที่ยังคงอิจฉาครอบครัวโจและคิดว่าโจหวานเป็นคนใจแคบจึงพูดแบบนี้เพื่อกักไม่ให้พวกเขาลงทุนปลูกผักในเรือนใสตามในตอนนี้เขาไม่คิดจะใคร่ครวญแม้แต่น้อยว่าการปลูกผักของพวกเขาจะขายได้หรือไม่และจะขายได้ในราคาเท่าไหร่พวกเขาเพียงนำความร่ำรวยของครอบครัวโจมาเป็นที่ตั้งเท่านั้น